มา ขอแจมแจมเอชจ้าอุ้ยอย่างนี้เอเดน่าออกครับ กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆช่างกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer กับผม NT Channel กันในเซิร์ฟไทยนะครับผมก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมที่ผมไม่ค่อยได้ลงเกมนี้บ่อยละกันนะครับผมแต่วันนี้เรากลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และวันนี้นะครับผมเราจะมาสุ่มกาชาด้วยนั่นเอง ซึ่งกาชาที่เราจะมาสุ่มนะครับผมก็จะเป็นของเจ้าตัวละครมูอิจิโร่นะครับผมเอ้ยไม่ใช่สิเราไม่เอาดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมอ่ะอยากได้มูอิจิโร่ก็จริงนะฮะแต่ผมอยากปั้นอาคาสะให้สุดๆเลยนะครับผมแม้ว่าเซิร์ฟของผมนะครับจะมีตัวละครใหม่มาก็คือตัวละครทันจิโร่ปานตะวันนะครับแต่เรารู้สึกว่าเราแบบถ้าได้มาตัวเดียวเนี่ยมันก็ยังไม่สุดนะฮะผมเลยรู้สึกว่าผมจะเอาอาคาสะก่อนละกันนะครับเพื่อทำให้อาคาสะของผมเนี่ยโดดเด่นที่สุดแล้วก็ damage แรงที่สุดแล้วก็แบกทีมได้ดีที่สุดนั่นเองนะจ๊ะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเอาเพชรทั้งหมดในผม 15,000 เพชรนะครับผมมาลงที่อาคาสะตัวเดียวเลยนะฮะแต่ก่อนที่เราจะสุ่มนะครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปสุ่มตรงนี้กันก่อนละกันนะครับผมสำหรับที่ผมดองมาทั้งหมด 50 ใบทองนั่นเองนะครับเอ้ยต้องบอกว่าใบแดงสิว่าใบทองยังไงเนี่ยตาบอดสีแล้วนะครับผมขออภัยด้วยโอเคผมขออนุญาตล้างไปก่อนละกันนะครับผมไปกดล้างๆไปก่อนแล้วก็กดไปก่อน1ครั้งนะครับผมเรามาดูดีกว่าว่าเราจะดวงดีเหมือนคลิปที่แล้วหรือเปล่าที่ได้ SSR มาโคตรเยอะเลยนะทุกคนนะแต่คลิปนี้ผมว่าเราน่าจะต้องคืนดวงเขาไปแล้วแหละ <laughs> โอเคผมเดี๋ยวขออนุญาตรีให้หมดก่อนแล้วกันนะครับผมให้มันล้างไปออกให้หมดก่อนนะครับไป skip ไปเลย มาแล้วครับผมตั๋วแดงของเรา50ใบครับซึ่งการสุ่มตรงนี้จะหมดไวมากๆเลยนะครับก็ภาวนาทางเกมนะครับขอดีๆเลยละกันนะครับในการที่สุ่มอสูรนะฮะขอใครก็ได้ครับผมสำหรับอสูรนะครับเพื่อจะทำให้เราสามารถมาอัปเกรดให้กับอาคาสะเก่งได้มากขึ้นครับ ไปครับผม10ใบแรกครับ ภาวนานะฮะดาคิก็ได้กิวทาโร่ก็ดีครับผมหรือว่าตัวรถไฟก็ดีนะฮะมาไหมโอ้โห ล้วนๆเลยนะฮะ <laughs> ไปต่อครับผมอีกครั้งหนึ่งเรายังมีหวังอีกประมาณ40โรด้วยกัน มาเลยหรือเปล่าอุ้ยโอ้โหตกใจเพื่อนๆผมคิดว่าสีทองแล้วได้ไงอุ้ยแม่งไม่ได้สุ่มนานจนหลอน กระดากลานเบอร์ครับแต่ SR มา2ใบโอ้โหแล้วก็ SR มาอีก2นะครับผมมา โอ้พี่ก็ไวเกินอ่ะพี่ก็ลุ้นแบบไม่ได้ลุ้นเลยนะฮะ มา ขอแจมแจมเอชจ้าอุ้ยอย่างนี้เอเดน่าออกครับปุ๊บเรียบร้อยผมได้คิใส่แท้งนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าดีครับผมได้เอามาใช้งานนะฮะขอบคุณมากๆเลย GM ไปอีกหนึ่งครั้งครับผมขอเยอะๆเลยครับผมไม่ถือว่าเราดวงดีนะเนี่ยสุ่มแค่50ครั้งนะผม SSR ออกแล้วเอ้ยเราออกอีกด้วยปึ้มโอ้โหดาคีออกมาอีกแล้วกราบขอบคุณจริงๆโอ้โหแม้ว่าเราจะไม่ได้อากาศในคลิปนี้ผมกล้าพูดเลยว่าผมสามารถปั้นดาคีได้แล้ว แม่งโคตรดวงดีนะครับผมแล้วเราก็มีตรงนี้เหลือด้วยกดไปเลยครับ ปุ๊บโอเคได้อสูรมาอีกนะฮะโอ้โหชอบเลยอสูรเยอะๆเลยอสูรเยอะๆเลยมาแล้วครับผมแล้วผมก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะทุกคนนะคือผมเสียดายมากๆเลยเว้ยตอนแรกผมจะอัดคลิปใช่ไหมครับเพราะว่าวันสุดท้ายเนี่ยมันจะได้ตัวละครทันจิโร่ปานตะวันที่ผ่านมาใช่ไหม และผมอ่ะลืมอัดครับผมแล้วมันก็หมดวันไปก่อนโคตรเสียดายเลยครับผมเข้าเกมมาโอ้โหแม่งไม่ได้รับด้วยแล้วก็ไม่อัดคลิปด้วยโคตรจะ fail เลยนะฮะทำให้ผมแบบท้อเลยทีเดียวเชียวแม่งอุตส่าห์จะเอาทันจิโร่สักหน่อยเอามาเล่นนะฮะเท่ากับว่าเราต้องมาสุ่มอาคาสะแล้วครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาตซื้อไปเลยละกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่หรือเปล่าไปครับผม30ใบรวมกันนี้ก็เป็น42ใบนะครับผมมันโอกาสได้ยากครับแต่ก็มีโอกาสเหมือนกับคลิปที่แล้วยังมีโอกาสเลยครับคลิปนี้ก็ต้องมีโอกาสให้กับเราของรางวัลที่จะออกโอกาส 1.79% นะครับผมแต่ถ้าเราไม่ได้จริงขอ 20,000 เพชรละกัน <laughs> โรคสุดๆไปผม10ครั้งแรกครับปั๊บปั๊บปั๊บปามปามปามโอเคแบบนี้คือไม่ได้ครับ รอบที่2ครับไปเลยแบบไวๆครับ โอ้โห ไวจริงๆครับไวแบบแทบไม่ได้รุ้นเลยฮะ <laughs> รอบที่3ครับ มาไหมไม่ได้ครับรอบสุดท้ายครับผมไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับผม ไม่ได้ครับไปสุ่มไป1ครั้งเนี่ยจะออกไหม ปึ๊บโอเคครับไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับอย่างน้อยครับผมมั่นใจเลยว่าเราได้ปั้นดาคิแน่ๆแล้วครับผมนี่ฮะดาคิมาแล้ว อย่างน้อยก็มีอสูรตัวใหม่ปั้นครับเพราะว่าเราได้จากในการที่เกมแจกมาหนักๆเลยจ้ะ ไปผมปั้นโชว์ไปเลย นี่โอ้โหผมได้ใช้เลยนะตัวละครตัวนี้ครับผม ถือว่า very good เลย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องเขาจะเก่งหรือเปล่านะครับผมแต่ต้นเกมเนี่ยสำหรับผมอสูรนี่คือแบบ very good ทุกตัวนะฮะ <laughs> ค่าพลังมันจะมากกว่าตัวละครธรรมดาอยู่แล้วนะครับผม โอเคแต่ late game ไม่แน่ใจว่ามันจะโกงหรือเปล่า อัพไปเลยครับ โอ้โหผมรู้สึกดีใจเหมือนกันนะที่สามารถดวงดีอ่ะถ้าพูดตรงๆก็ดวงดีครับเพราะว่าเกมนี้คือมันต้องได้ตัวละครซ้ำไงและทางเกมก็ให้ผมเลย โอเคครับอัพไปเลยครับนี่ใส่อุปกรณ์ไปก่อนตึงๆนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องเอาตัวละครตัวนี้มาแทนตัวละครซากอนจิละกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวละครสายแท้งเหมือนกันนะครับแม้ว่าเขาจะได้ status กับตัวละครตัวอื่นก็เถอะแต่เราก็อาจจะไม่ได้ใช้เขาแล้วแต่เกมนี้อย่างหนึ่งเลยนะครับที่ผมไม่ชอบเลยคือการ reset นะครับผมมันต้องใช้ตั๋วสุ่ม reset ครับซึ่งแม่งต้องเติมหมดเลยเว้ยทุกคน โอ้ยบ้าเอยต่อให้ไม่เติมก็ต้องดูดิ โอ้โห โคตรนานเลยนะฮะกว่าจะได้ในการที่ reset นะครับผมโอเคครับผมยังไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนละกันก็เดี๋ยวก็จะแวะวนเวียนมาสำหรับเกมนี้เรื่อยๆละกันนะครับถ้ามีตัวละครตัวใหม่ละกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับผมติดตามอยู่ก็ขอโทษด้วยละกันนะครับที่ไม่ลงคลิปบ่อยที่ผ่านมาละกันนะ โอเคผมคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยละกันนะครับผมและเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.